สิบแปดเก้าสี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสามอันนี้ ใช่ไหม
เอาเดี๋ยวพึ่งก่อนนะครับ อันนี้เขียนเขียนอนุเขียนชั้นก่อนลูกอยู่ชั้นไหน ลูกอยู่ชั้นไหน
อนุบาลสอง
อนุบาลหนึ่ง
อนุบาลหนึ่งสอง
หนึ่งทับสองเอาเขียนอ่ะหนึ่งทับ
หนึ่งทับสอง
อนุบาลหนึ่งทับสองเขียนก่อน เขียนอนุบาลหนึ่งทับสอง
หนึ่ง
เขียนตรงนี้เขียนแล้วอนุบาลหนึ่งเขียนเลขหนึ่งตรงนี้
หนึ่ง
ทับ
ทับ
สอง
สอง ใช่ไหม
โอเคถูกต้อง อนุบาลหนึ่งทับสองนะครับทีนี้คำสั่งเขาบอกว่า ให้ลูกนับนับนกช่องนี้ก่อนว่ามีกี่ตัว นับนกก่อนว่ามีกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่านับนกได้กี่ตัว
หก
หกตัวเขาบอกว่าให้โยงเส้นไปหาเลขหก
นี่
ครับเอาโยงไป
โยงไปเป็น เลขหก
โอเค
เห็นไหม
ต่อไปรูปที่สองคืออะไร
หนู
มีกี่ตัว
หนึ่งสองสามสามตัว
สามตัวโยงเส้นไปหาเลขอะไร เลขสามไหม
สิบ สิบสาม
เลขสามอยู่ไหน ต่อไปคือแมลง
แมลง
มีกี่ตัวนับก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบตัว
สิบตัวโยงเส้นไปหาเลขอะไร
สิบ
ไป โอเคเสร็จแล้วระบายสีครับ
ระบายสีนี้
ไม่ใช่ระบายสีสัตว์ครับ
ไหนสีเนี่ย
<laughs> ไปไปไปไหนไปไหนไปไหนไหน ไหนไหน
คุยกันคุยแป๊บนึง คุยแป๊บนึง คุยแป๊บนึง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 โอเค